สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กิฟกับจอยนะคะ มาแชร์ความรู้กันค่ะสำหรับคน 4 ประเภทที่ซื้อบ้านไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ที่ยังไม่ได้ซื้อบ้านยังไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ยังไม่ได้ซื้อบ้านเลยอ๋อคุณจอย
เราแยกมา 4 กลุ่มหลัก ๆ นะคะจากประสบของพวกเรา 2 คนเองนะคะ
จากประสบการณ์ของฝรั่ง ใช่
อือฮึ
ถ้าเกิดคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคนกลุ่มนี้นะคะ อยากจะให้ช่วยกันแชร์ แล้วก็อยากจะให้ความรู้กัน แล้วเราก็มาเริ่มต้นเอาอันดับที่
อือฮึค่ะ
1 ก่อนเนาะกลุ่มที่
กลุ่มที่ 1ใช่ไหมคะ
1 ก่อน แก้ยังไงทำยังไงถึงจะเขาจะได้ช่วยเขาได้ซื้อบ้านได้
ค่ะ ถูกค่ะสำหรับคนกลุ่มที่
ค่ะ
1 ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ได้วางแผนที่จะเป็นเจ้าของบ้าน
อา อืม
และไม่มี plan ที่จะซื้อบ้านเลย
อืม
อันดับแรกเลยนะคะ เราอยากจะแนะนำให้โทรมาคุยกับพวกเรา
อืม
นะคะ เราจะ leave เบอร์โทรนะคะ เบอร์ติดต่อพวกเราในนี้ หรือว่าส่งคำถามมาให้เราได้ กลุ่มคนที่ 1 เนี่ยเราคิดว่าต้องการคำแนะนำมากๆ
ใช
นะคะเพราะว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมีโอกาสเป็นเจ้าของบ้าน
่ อืม
แต่กลุ่มคนพวกนี้เนี่ย เวลาที่ได้เป็นเจ้าของบ้านแล้วจะรู้สึก appreciate
ภูมิใจมากเพราะว่า
ภูมิใจมาก ๆ ที่ได้เป็นเจ้าของบ้าน
คุณจอยกิ๊บเห็นหลายคนนะคะมองจากตัวเองเป็นหลักเนาะเอาเป็นว่าเรามาจากต่างประเทศเนี่ยคือกว่าเราจะแบบใช้ชีวิตมาอยู่ได้แบบสบายเหมือนอเมริกาได้เนี่ยมันยากแต่ว่าจะบอกได้เลยนะคะประเทศอเมริกาเป็นประเทศเปิดเปิดแปลว่าให้โอกาสทุกคน
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะใช่ ที่ให้โอกาสอือฮึให้โอกาสทุกคน ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดคุณตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยทำไปเลยก็คืออันดับแรกตั้ง goal เลยนะคะ
ตั้ง goal ไว้ ถูกต้องค่ะ
goal เนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่า1ปี goal อาจจะเป็น5ปี10ปีแล้วแต่
มาคุยอะเนาะ มา
อย่างน้อยขอให้ตั้งใจเอาไว้ว่าเอออีก5ปีฉันจะต้องซื้อบ้านจะทำยังไงก็เริ่มต้นจากทำ income credit คือยังไง step by step นี่แหละค่ะ expert คุณจอย
จอยอยากให้แนะ จอยแนะนำอยากให้มาคุยกันว่าจะช่วยวางแผนกันยังไง
เออ ใช่ อา
การซื้อบ้านอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นใน เวลา 1 เดือน 2 เดือนอาจจะต้อง
อือฮึ
plan 1 ปี 2 ปี 3 ปี
ใช่
แล้วแต่ครอบครัวนั้น ๆ แล้วแต่สถานการณ์ของคนคนนั้นด้วยอะนะคะ
อือฮึ อยากจะให้ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นหลายๆคนนะคะอยู่คิดว่าเฮ้ยอยู่บ้านเช่าไม่ต้องห่วงหรอกอยู่แบบคือจ่ายแค่800 สบายแล้วไม่ต้องอะไรแต่คุณเชื่อไหมว่าอีก10ปีอะ800ก็อาจจะขึ้นไปแล้วเราก็จะอยู่ในห้องเล็กๆอย่างนั้นเหรอถ้าเรามีครอบครัวมีลูกมีเต้ามันก็จะต้องเปลี่ยนใช่ไหมคะบางคนคิดว่าโอ้ฉันเป็นผู้หญิงฉันให้สามีเลี้ยงดีกว่าแต่ว่าถ้าเป็นกิฟต์นะคะใช่ผู้ชายเลี้ยงมันก็ดีแหละแต่ว่าถ้าเรายืนด้วยขาตัวเองเนี่ยมันจะดีมากกว่านะคะคุณจอย
อายกตัวอย่างอย่างงั้นถูก ค่ะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ ถูกต้องค่ะอันนี้เห็นด้วยค่ะ
ฉะนั้นตรงเนี้ยกิฟแนะนำเลยว่าตั้ง goal ไว้เลยว่าปีนี้เราจะทำอะไรกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านอีก5ปี10ปีสร้างเครดิตยังไงแล้วก็เก็บเงินยังไง
ค่ะ ค่ะ
W2 หรือว่าจะเป็น income ของตัวเองมี business ของตัวเองอะไรต่างๆนะคะคือกิฟเองเนี่ยเคยสอนเขาเรียกว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Train the Trainer ของ Fairfax County นะคะสอนแบบคน
ค่ะ
step by step เลยล่ะค่ะฉะนั้นมีปัญหาเรื่องบ้านหรือว่า plan จะซื้อติดต่อกิฟได้แล้วก็คุณจอยเนี่ยจะมีplan
เพื่อ อือฮึให้มาซื้อบ้านอือฮึ ค่ะ
เรื่องการเงินให้เรียบร้อยเลยค่ะว่า
ใช่ค่ะ
ผ่อนได้เดือนละเท่าไรจะต้องเก็บเงินเท่าไรถึงจะซื้อได้แล้วต้องมี สะสมเท่าไร
ค่ะ ถูกต้องค่ะไม่จำเป็นต้องมีการซื้อบ้านที่นี่ที่อเมริกาไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะ
ด้วย นะคะ อืม
ๆ ถึงจะซื้อบ้านได้
ใช่นั้นเราก็มากลุ่มที่ 2 เลยเนาะ
กลุ่มที่ 2 เลยค่ะคุณกิฟต์
กลุ่มที่ 2 ค่ะ คือกลุ่มที่ 2 นี่เป็นคนกลุ่มที่ว่าอยากจะซื้อแล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ค่ะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มที่ไหนยังไง
นั่นแหละ เออยังไง
นะคะ
นั่นก็คือเราก็ตอบไปประเภทที่ 1 ไปบ้างแล้ว
เราทำยังไงดีเอ่ย?
แต่ว่าก็คือว่าอันดับแรกนะคะ คิดก่อนเขียนไว้เลยว่า อะ อยากจะซื้อแล้วล่ะ
มี goal เป็นยังไง
ได้ยินข่าวจากวิดีโอพวกเราบ้าง
อะฮะ
วิดีโอคนอื่นบ้าง เยอะแยะไปหมด แต่ว่าฟังแล้วมันก็ปวดหัวนะคะ
อา
เพราะว่าคนนั้นพูดคนนี้พูด
<laughs>
ไม่รู้จะเชื่ออะไรดีฉะนั้นดูว่าคนไหนที่เรา
ค่ะ
connect
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมคะเออ
ถูกต้องค่ะ
ว่าแบบ
ลองศึกษาดูว่าอยากจะอยู่ที่ไหนอยากจะ
ศึกษาดู อา
plan เป็นยังไง ลองเขียน goal สั้น ๆ นะคะ
อือฮึ
ไว้ในหัว เขียนในกระดาษนะคะ
ค่ะ
แล้วลองคุยกับพวกเราดู
ค่ะ
จอยพูดเสมอว่าลองมาคุยกับเรา เพราะว่าแต่ละกลุ่มแต่ละคนเนี่ย
อืม
ความต้องการไม่เหมือนกันนะคะให้
ใช่
goal มี goal แล้วก็มาคุยกับเรา หรือว่ามีปัญหามาคุย
อืม
นะคะ เราจะช่วยบอกในสิ่งที่ช่วยในการเป็นเจ้าของบ้านได้ในอนาคต
ใช่
จะใกล้หรือไกลนะคะ นั่นคือ goal ของที่เราจะทำ
ใช่มันเป็นไปได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ขอให้เราตั้งความฝันเอาไว้
อะฮะ จริงค่ะ
แต่ว่าการเขียน goal แล้วไม่ทำ มันก็คือเป็นความฝันเฉย ๆเนาะฉะนั้น
มันก็อยู่ในกระดาษเนาะ <chuckles>
คนที่ 2 ประเภทที่ 2 เนี่ยคือใกล้เคียงแล้ว ใกล้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยตั้งไว้แล้ว
เพราะว่าอย่างน้อยใจอยากได้
เออ ใจไปแล้ว แต่ว่าจะทำยังไงต้องหาคนทีม
ถูกต้องค่ะอะฮะ
ก็คือกลุ่มที่ 3 นี่แหละ
กลุ่มที่ 3 เลยค่ะคุณกิฟต์กลุ่มที่
<laughs> เออ
3 นะคะ คือคนที่อยากจะซื้อบ้านแต่ว่า
เออ
worry หรือว่ากังว
อยากได้ perfect ทุกอย่าง
ลนะคะ อยากได้ดอกเบี้ยที่ถูก
เออ
อยากได้
อะฮะเงินดาวน์ที่ 20% เยอะ
เงินดาวน์เยอะ ๆ 20% มีความเข้าใจอาจจะไม่ถูกต้อง
ๆ อะฮะ
100% ว่าซื้อบ้านต้องดาวน์ 20%
อืม
การซื้อบ้านในอเมริกานะคะ ดาวน์ได้ตั้งแต่ 3% เป็นต้นไปนะคะ
อืม อือฮึ
เกิด depend อยู่ขึ้นอยู่กับ
โลนประเภทไหนด้วย
income หรือว่าเครดิตนะคะ
เออ
เรามาดูกัน แต่ตั้งแต่
ค่ะ
3 3.5 มีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านได้ 3 หรือ 3.5% นี่คือเงินดาวน์นะคะของราคาบ้าน
อืม อันนี้นะคะกิ๊ฟอะเจอบ่อยมากเลย เพราะว่าลูกค้าบาง คนเนี่ยเขาไปฟังนู่นนี่มาเยอะ
เพื่อนๆ
แล้วเขาก็จะประมาณว่า
อะฮะ
เฮ้ย ต้องเก็บเงินก่อนนะ ยังไม่ถึง 20% ไม่อยากจะซื้อ เพราะว่าจะได้ผ่อนน้อยลง ใช่ มันก็มีข้อดีข้อเสียแต่ละอันไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้ารอเก็บเงินเชื่อไหมคุณจอย บ้านขึ้นราคานะ
นานนะใช่ บ้านขึ้นราคา
เออ
เพราะบ้านขึ้น
1อะ
4-5% นะคะ on average ต่อปี
4-5% average ใช่ แล้วก็โดยเฉพาะ
ค่ะ
area เราเนี่ย ไม่ว่าจะเงินเฟ้อด้วยบ้านขึ้นราคาด้วย
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมาก
ถูกต้องค่ะค่าประกัน
ฉะนั้น เออ
นะคะ ค่าภาษ
จะไปรอ
ี
perfect อะ ไม่แนะนำค่ะ ก็คือการที่ทำอะไรอะ
ใช่ค่ะ
ทำไปก่อน อย่างเช่นว่า afford อะไรได้ก็ afford ไป
อือฮึ
อย่างเช่นว่าเรามีแค่ 300,000 เราจะซื้ออะไรได้บ้าง เราอาจจะไม่ใช่ Dream Home เป็นบ้านหลังแรก
บ้านราคา 300,000 เนาะ ไม่ใช่ว่าเงินเก็บ
อา
300,000 นะคะ <chuckles> เดี๋ยวเข้าใจผิด <chuckles>
อา ใช่ ๆ <chuckles> แล้วก็คือเอาที่ความสามารถของเราผ่อนได้ แล้วก็สามารถที่จะ อยู่ไปก่อน
อะฮะถูกต้องค่ะ
อาแล้วหลังจากนั้นเราก็จะขาย
ค่อยขยับขยาย
ขยับขยาย ไม่ว่าเรา
แล้วก็มี equity จากบ้านที่ขายถูกไหมคะ
ใช่ อาแล้วก็ไปซื้อหลังใหญ่ขึ้น
ไปซื้อหลังใหญ่ขึ้น หรือว่าอัปเกรด
อันนั้น
หรือว่าย้ายไปอยู่ในที่ที่อยากจะอยู่มากกว่าเดิม
อืม ค่ะ
คือสถานการณ์คนเราเปลี่ยนได้ ดังนั้นจอยมองว่า
ใช่ ไม่ต้องรอเพอร์เฟกต์
ไม่ต้องรอ perfect ค่ะ
อา
มาคุยกัน แล้วมาดูว่าทำยังไงเราจะซื้อบ้าน
อือฮึ
เพื่อสตาร์ตที่จะ build equity ก็คือทำให้ราคาบ้าน บ้านเนี่ยจะราคาสูงขึ้นทุกปีอยู่แล้วส่วนใหญ่นะคะ
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นการซื้อบ้านในตอนเนี้ยเราก็จะซื้อราคาถูกกว่าปีต่อไป ปีต่อไปนั่นเอง
อืมนั่นน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือขอแนะนำเลย แล้วก็มาที่กลุ่มที่ 4 เลยนะคะกลุ่มที่
กลุ่มที่ 4 เลยค่ะ
4 นี่คือ motivate มากเลย พร้อมที่จะซื้อ
เออใช่ๆ
อยากจะซื้อมาก
ๆ
แต่ว่าอะไรรู้ไหมคะ ตลาดเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วก็โดน bid off บ้าง bid ไม่ทันเขาบ้าง หรือได้ทีมไม่ดี
ถูก
อันนี้คือหนักเลยค่ะ
อา ถูกต้อง ๆบางคนไม่มีประสบการณ์เนาะ
<chuckles> แล้วทำให้เราไม่ซื้อ ใช่
work กับ Realtor ที่ไม่มีประสบการณ์นะคะหรือว่าทำ
เออ เออ
Pre-approval letter ที่ได้จาก lender หรือจากธนาคาร หรือจากผู้ให้กู้เนี่ย
เออ
ไม่ได้ดูเอกสารจริง ๆ
ใช่
พอไปทำ loan loan ไม่ผ่าน loan decline ก็ไม่ได้
อืม
loan ไม่ได้บ้าน
ไม่ได้โลน ไม่ได้บ้านแล้วก็
แล้วก็เสียใจหลาย ๆ รอบก็เลย give up แต่ว่าเงินพร้อม
แล้วก็ใช่ก็ give up เงินพร้อม
ทุกอย่างพร้อม
ใช่
แต่ว่ายังไม่เจอทีมที่ถูกใจ
ได้ไม่ได้ทีมที่ถูกใจ แล้วก็เสียโอกาสตรงนั้นไปเลยนะคะ
นะคะ
คือ 4 ประเภทเนี้ยไม่อยากให้เป็นคุณ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เราอยากจะช่วยทุกคน
ถูกต้องค่ะจริง ๆอะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นยังไม่ซื้อหรือเริ่มจะซื้อ
ค่ะ
หรือว่ามีแล้ว
คิดจะซื้อ
คิดจะซื้ออยากจะ
พร้อมแล้ว
ใหญ่ขึ้นหรืออะไรต่างๆทุกอย่างมันแก้ได้หมดอะค่ะ
อะฮะ ขยับขยายอะฮะ
เพราะว่าประสบการณ์ของเรา
ค่ะ
2 คนรวมกันเท่าไรคุณจอย แบบว่า <laughs> เกือบจะ
30 ไหม เกือบ 30ปีแล้วค่ะ <chuckles>
30 ไปแล้วเนาะ รู้แบบว่าพูดไปแล้วก็หัวหงอกเลยนะ
เออ <laughs>
เออทำตรงนี้มันนานมากขอบอกแล้วก็
ใช่ค่ะ
flip บ้านก็ทำแล้ว
เราพร้อม ใช่ เราพร้อมที่ให้คำแนะนำ
ทำ investment ก็ทำแล้ว แนะนำคนหลายคนประเภทมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นใหม่หรือว่า Dream Home ก็พาเขาซื้อมาแล้ว
ซื้อมาหลายหลังก็มี
ค่ะ คุณจอยก็ทำตั้งแต่ loan คอนโดไปถึงเป็นล้านเลยเนาะเออฉะนั้นพวกเราเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้รังเกียจเดียดฉันท์อะไรทั้งนั้น ก็คืออยากจะช่วยทุกคนโดยเฉพาะเราอยู่อเมริกาด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
อยากจะให้ความรู้มาแชร์กัน
คนไทยด้วยกันด้วยเนาะอือฮึ
แล้วก็ให้ช่วยตั้งหลักสักทีว่าต้องมีบ้านหนึ่งหลังอยู่ในอเมริกา แล้วก็อย่าทำให้อะไรต่างๆ พวกเนี้ยทำให้ turn off โดยที่ไม่ซื้อ
เราไม่ ที่ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้าน
อืม ไม่จะ ใช่
โทรมาคุยกับเรา
โทรมาคุยเลยค่ะก็
Text มา
text มาก็ได้ แล้ว
Social Media
ตอนนี้เราทำวิดีโอค่อนข้างจะเยอะ อาจจะเห็นว่าพวก
ค่ะ
short วิดีโอ คือถ้าไม่มีเวลาฟังยูทูบของเรานะคะ
อะฮะ
เราก็จะมี
เดี๋ยวเราจะ break down เป็น
เราจะ break down เป็น 4 หัวข้อ
กลุ่ม 4 กลุ่ม 4 กลุ่มหลัก
ฉะนั้น
ๆ ที่เราพูดมานะคะ
จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ หรือยังไงก็ตามเนี่ย กิ๊ฟกับจอยอยู่ตรงนี้แหละค่ะ Maryland DC Virginia นี่คือ license นะคะคุณจอยก็ทำหลายรัฐเลย
เหมือนกันค่ะทำหลายรัฐมากค่ะนะคะ
เออใช่ประสบการณ์สูง
ยังไงติดต่อมาได้
loan ไม่เคยพลาด
ไม่ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
เออก็นะคะก็ยังไงอยากจะช่วยทุกคนค่ะขอมีโอกาสได้ติดต่อพวกเรานะคะติดตามSubscribe
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ไลก์หรือว่าคอมเมนต์หรือว่าส่ง message มาหาเราวิธีไหนก็ตามค่ะที่ทำให้เราสะดวกนะคะเราจะได้ช่วยได้นะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ ติดต่อมาได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ